มื้อนี้ก็ย่านฝนตกอีกอยู่พี่น้อง ตกติดต่อกันมาเกือบ 2 อาทิตย์แล้วนะครับ มื้อนี้ผมอาจารย์คมก็เลย ลงกระชายดำใหม่ครับพี่น้อง ลงกระชายดำ เพิ่งเฮ็ดแล้วนะครับ ให้แม่บ้านเพิ่นเสียหญ้าออกจากแปลงให้ เสียแล้วคือบ่หอบไปถิ่มบุ กระชายดำพี่น้องครับ เซาปลูกผักแล้วแปลงนี้ครับ ปลูกกระชายดำแทนครับ ย่านมันสูญพันธุ์ กระชายดำ เอามาตั้งแต่เมืองเลยหลายปีแล้วนะครับ นี่คือกระชายดำ ส่วนอันนี้ก็เป็นบัวน้อยครับ ต้องใส่บัวน้อยหดก่อน เดี๋ยวมันสิหักนะครับ กระชายดำพี่น้อง จักต้นบุ พุ้นละครับ นาเก็บเกี่ยวกับประมาณเดือนพฤศจิกา เดือนธันวา ปีใหม่พุ้นละพี่น้องครับ ปลูกไว้ครับ นี่คือกระชายดำ ย่านมันสูญพันธุ์พี่น้องนะครับ มักบ่คือกันเด้ อันนี้ของแม่บ้านเพิ่นปลูก จักว่าเพาะอีหยังเป็นอีหยังแน่ครับ มีฮอดดอกมะริ มีฮอดดอกมะลิครับพี่น้องนะครับ ส่วนอันนี้เป็นสวนดอกไม้เพิ่นครับ สวนดอกไม้เพิ่น มื้อนี้พาชมสวนพี่น้อง อันนี้ดอกไม้คุณเนื้อเพิ่นดอกอีหยังหน่อยเนาะ อันนี้ดอกกุหลาบบ่ ดอกกุหลาบคือเป็นสี นี่ดอกหยังสีเหลือง อันนี้ดอกแมงบงกะเล่นมักครับพี่น้อง บอกว่าอย่ามาปลูก แมงบงกะเล่นมันมัก ก็บ่เชื่อนะครับ อันนี้ต้นสาลีเพิ่นใหญ่แล้ว อีหยังอีกผู้นี่ก็เลย เฮ้อ แอปเปิลเพิ่น อันนี้แอปเปิลเพิ่นพี่น้อง แอปเปิลคือกัน อันนี้แอปบักเขือ ดอกไม้หุ่มอีก ส่วนฝั่งนี้ไอ้ขันเงิน ขันเงิน นอนเฝ้าบักพิลาบ่ หึ ไอ้ขันเงิน ลูกแมวน้อยครับพี่น้อง บักขันเงิน ไอ้ขันเงิน บักพิลาดกหลายครับ หน่วยกองจนเสียกขาดครับ มัดใส่หัน ม้วนดกสมัยสมัยพี่น้องครับ พู้น เบิ่งติล่ะ บักพีลา โอ้ย ย่อยน้ำยางอยู่พี่น้องเลย ย่อยน้ำยางอยู่ โอ้ ติดดินก็มี มาเฝ้าบ่ มาเฝ้าบักพีลาบ่ นี่หน่วยหนึ่งมันหล่น เอา แมวครับ อันนี้บักพริกพี่น้องครับ บักพริกลุงแขกก็มาให้ปลูกไว้ ส่วนนี้ผักแพว ผักแพวนี่กะ เขาเจ้ามาขอเรื่อยครับ ว่าหันพี่สาวมาจากร้อยเอ็ดนะครับ ปทุมรัฐ กับพวกซุมนากะลกให้เพิ่นไปปลูกครับ บักฮุ่ง บักฮุ่ง ฝั่งนี้จ่งไว้ครับ ใบถาเป็นสวมบักเฟตโตนะครับ อันนี้ก็มาปลูกบักฮุ่งเบียดต้นตะลิงปิงเนาะ นี่ก็เลย เพิ่นว่าข่อยบ่ทันได้ลกไปปลูกนาพะนะ เอาไว้จั่งซั้นล่ะ อันนี้ต้นตะลิงปิงพี่น้อง ต้นตะลิงปิง ว่างหันทูนพี่น้องครับ พวกเอื้อยก็เอาไปปลูกครับ อยู่ร้อยเอ็ด หายากแล้ว พากันลกใส่รถไปปลูก เพิ่นนี่ปลูกฮอดผักบุ้งนาเนาะ โอ้ย อันนี้กระชายดำอีกถางหนึ่งพี่น้องครับ กระชายดำอีกกระถางหนึ่ง ส่วนแปลงนี่ก็แต่ก่อนเป็นแปลงผักกาดเขียวปีครับ แปลงผักกาดเขียวปี แปลงผักเสี้ยน อันนี้ก็สิหาผักแนวอื่นมาปลูกครับ เขียวปีน่าสิเซาปลูกแล้วก็บ่แน่หรอกพี่น้องครับ อาจจะปลูกอีกอยู่ครับ คิดอยากก็ปลูกครับ ส่วนแปลงนี้ก็ลกผักเสี้ยนออกแล้วนี่พี่น้องครับ แปลงนี้ลกผักเสี้ยนออกแล้ว ลกผักเสี้ยนออกแล้ว กระถางนี้ได้กี้ก็ปลูกผักกาดเขียวปี เดี๋ยวนี้ก็ใส่กระชายดำแทนครับ ถางนี้ก็กระชายดำแทน ชายดำแทนพี่น้อง ผักกาดยังคุณเหนือบุ ส่วนนี้เป็นผักอีตู่ไทยครับ ผักอีตู่ไทยที่ไปลกมาตั้งแต่บ้านยายนางครับ แมงอีหยังนี่ดิ โอ้ แล้วบ่ฮู้จักมันฉิวมันหยังเนาะ เหลือ ก็เลยมาปลูกไว้อีกครับ ปลูกไว้อีกพี่น้อง พุ้นละครับ มันกันอีกจักสองสามมื้อกันจะสิหาผักมาปลูกครับ เดี๋ยวเบิ่งกันว่าสิลงผักหยัง มันลงไปทุกผักแล้ว ผักกาด ผักเสี้ยน ผักสลัดก็ลงไปแล้วครับ บ่แน่พี่น้องครับ เดี๋ยวอาจจะเพาะผักแป้นก็ได้ครับ เบิ่งกันนะครับ เบิ่งกัน มันกัน ตอนนี้เพราะท่านเนี่ยมัน เมื่อยเฮ็ดแปลงตั้งแต่มื้อเช้านี้แล้วนะครับ มักบ่คือกันอีหลีตัวนี้ เอา ทางพี้กะ บักถั่วแปบบ่ บักถั่วแปบเพิ่น เบิ่งพี่น้องครับ เพิ่นเพาะ เพิ่นเพาะหลายอย่าง พอท่านได้ปล่อยหมาอยู่เขาง่ายก็ท่านได้กินอันนี้เบี้ยผักหวานครับ เบี้ยผักหวานเพิ่นเพาะ เอา ดีไป อันนี้เป็นกระชายกันพี่น้อง แต่เป็นกระชายขาวครับ กระชายขาวพี่น้อง กระชายขาว กระชายขาว อันนี้ก็กระชายขาวคือกันครับ ส่วนนี้ก็เป็นกระชายนาวนะครับ พี่น้อง กระชายนาว ผักอีหยังของเพิ่นเนาะ ว่าซี่นี่ อันนี้ผักแพงตัวนี้ ผักแพง ผักแพง ต้นชวนชมครับ ปลูกหลายปีแล้วพี่น้องครับ ชวนชม ปลูกกงไม้รัดอีคิดดีไว้ บ่ให้มันเด็ดโดดข้ามฮั้ว อันนี้ตะลิงปิง ลิงปิงยังดกคือเก่าอยู่นะครับ โสมไทยเพิ่นพี่น้อง โสมไทยเพิ่นปลูก อันนี้บักเอิกจักปลูกเฮ็ดหยัง บักเอิก ปลูกใส่ตำบักหุ่ง จะว่าผักหยังเป็นผักอิหยังพี่น้องเอ้ยครับ เอา นี่บ่อเลี้ยงปลาเพิ่น ดอกอัญชันพี่น้อง พี่น้องครับ ดอกอัญชันแล้วกะต้นฟักเขานะครับ ต้นฟักเขายังดกคือเก่า พ้อกันคลิปหน้ากันแล้วกันพี่น้องครับ อยู่ดีมีแฮงสุขทุกคนครับ ความเจ็บอย่าสิได้ ความไข้อย่าสิมีครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคน มื้อนี้ถ่ายผักมีกี่ใบพี่น้องเบิ่งซื่อไปแล้วครับ สวัสดีครับ ขึ้นตลอดครับ กกไม้ผู้ใดผ่านไปก็มาขอไปบูชาพี่น้อง